สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
วันนี้เราจะพาพี่น้องมาทำอั่วนะคะ อั่วเป็นเมนูแบบ อั่วเขาเอิ้นหยังล่ะ อั่วปลา อั่วหมู อั่วหยังก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สาวเฉิ่มจะเฮ็ดอั่วปลานะคะ เราจะใช้เนื้อปลาตองที่ว่าแม่ใส่หมองไว้เนาะค่ะ เนี่ยเราขูดไว้ตั้งแต่เที่ยวนั่น แล้วก็เนี่ยปลาขาวนะคะ เราฟักไว้ เราจะเอา พุ้นน่ะ บ่แม่นสิได้นิดหน่อยเด้นี่ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอั่วนะคะ อั่วนี่หลายคนก็สิยังบ่ทันได้อันนั้นคักเนาะ หรือว่าคันเรียกง่ายๆว่าห่อหมก แต่ว่าห่อหมกแบบอิสานก็จะมีพวกขมๆนะคะ ใส่มื้อนี้วัตถุดิบหลักก็จะเป็นปลากับดอกแคนะคะ ดอกแคตัวนี้ก็จะเป็นดอกแคเหลือง ซุมื้อนี้ก็เป็นราคานะคะ บางพื้นที่มันก็ขายกันดอกละ 2 บาทเนี่ยพี่น้อง ยามมันอึด ถ้ามันบ่อึดก็ดอกละบาทนะคะ เพิ่นก็เริ่มขายกันแล้วเนาะค่ะ บ้านผู้ใดมีก็พอปลูกไว้อยู่เด้ นี่ล่ะ แต่ว่าส่วนเครื่องก็จะเป็นพวกแกงพวกหยังคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิเริ่มจากตำเครื่องก่อนนะ เฮาตำเครื่องก่อนพี่น้อง ก็มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง หอมแดง บ่มีกระเทียมนะค่ะ หรือใผอยากใส่กับว่าแปลกก็ใส่ได้คือเก่า ซ่อมกัน เพราะว่ามันกะขึ้นโคนแน่ ตะไคร้กินบ่ทันหลายหลายพี่น้อง เอาเป็นไปได้ <laughs> บ่พอ 5 นาทีดอกล่ะ
ยังได้ก็โทรมา
ต้มน้ำปลาแดก เพิ่นย่านน้ำปลาแดก ร้านเสริมนะ คนน้อยนะ ย่านน้ำปลาแดก ซอยเครื่องใส่เลย
ซอยตะไคร้ตำ อันนี้จะแหลกดีอยู่โคกนี่ แน่นติ๊ก
แต่ว่าเฮาก็ซอยบางๆ มันค่อยอันนั้นเนาะ ซอยตะไคร้ก่อนนะค่ะพี่น้อง มีตะไคร้ พริก หอมแดงนี่ล่ะ ใส่ไปจักนี่ล่ะ ใส่หมดนี่ หอมๆ
ซอยเบิดหนึ่งครับ
ปลาหลายอยู่ ตะไคร้ค่ะ เฮาจะใส่พริกแห้งไปจักสอง สี่ เฮาเฮ็ดกินเอง หก แปด 10 10 เม็ด โขลกเลยค่ะ โขลกให้ละเอียด เวลาเฮากินมันจะแซ่บนะคะ มันจะบ่หยาบ เครื่องแกงเครื่องหมกนี่แหละค่ะ อั่วก็ได้ เพียงแต่ว่าผ่านการห่อแล้วก็ใส่อันของขมแล้วก็เข้าไปนึ่งเนาะ ตำให้ละเอียดเด้อค่ะ
มีผู้ซอยบ่ เออ
สวัสดีจ้า
ใส่ดอกแคนี่มันแซ่บเลยเนาะแม่เนาะ มันขม กับใบยอด้วยค่ะก็แซ่บอยู่
กะหล่ำก็ใส่ได้ดีเหรอ
กะหล่ำมันหวานไง
อีหยังกับหมอนี่ละ
คันผู้ใดบ่มักขม
เนี่ยพี่หนึ่งหมู่
เออลืมบอกพี่น้องครับผู้ใดบ่มักขมกะ ใส่กะหล่ำก็ได้หัวดำละว่า อันนั้นมันจะบ่ขม
ผักกาดขาวมันก็เฮ็ดนี่นะผักกาดขาวมันห่อดีดี
สำหรับผู้บ่มักขมเนาะ
แต่ว่าอันนี้มันก็แซ่บพอดี
นั่นน่ะบ่คือเราได้ละบ้านเฮาน่ะ คนบ่กินเราเด้
อันนี้ต้องอั่ว
คนสิมักนึกถึงอัน
อั่วดอกแค
นี่ใบมะกรูดเด้อค่ะ
อั่วดอกแคเลย ซอยน้อยๆมันก็กินไปนำกันได้ มุนไปน้ำปลาเลย
ตำอีกค่ะ เมนูนี่แหละที่เฮาไปนำเสนออยู่นั่นเนาะกับจังหวัดพุ่นนะค่ะชุมชนบ้านจำแจ้ง แต่ว่าแถวอิสานเฮาหรือว่าชุมชนในน้ำหมู่บ้านเฮานี่เพิ่นก็รู้กันหมดดอกล่ะ ผู้ใดก็เฮ็ดกินอยู่ แต่ว่าคนสิบ่ดูซื่อๆคนเพิ่นค้านห่อเนาะ เครื่องมันหลาย คันมันมีคนเฮ็ดขายมันก็ซื้อกินโลด
ดอกละเท่าไหร่ซื้อมา
ดอก
ดอกละ5 บาท
ว้ายแต่ดอกไม้โอ้ดอกไม้สั้นแต่ดอกอันนี้ก็ยังอันยังเท่าไหร่แล้วก็
สาวดอก สาวดอก
สาวดอก15 บาท
ว่าสาว5 บาทพุ่นนี่
ดอกอันนี้ละล้าน
สาวดอกสาว5 บาทบ่เพิ่นมันน่ะ
แต่ว่าบ้านเฮาขายแพงก็บ่ได้ดอกจังว่าบ่เฮ็ดขายอันละพี่น้อง สุดท้ายละคันเฮาขายเฮาก็ขายดอกละ4 ดอกสาวก็ถือว่าแพงอยู่ดิเนาะก็ตก5 บาทนึงตอน
ใส่นี่เข้าไปครับ
ล้างอันนั้นก็แม่สิล้างผักชีผักหอม
ใส่หอมเข้าไปค่ะ หอมแดงใส่จากหกหัว เครื่องนี่หอมหอมเลยพี่น้อง กวน อันนี้ให้สิเสียบได้ปะเนี่ยมันเป็นเนื้อปลาตองเนาะ
เนื้อปลาตอง
ปลาตองเฮาค่ะ ว่าสิก้อยอย่างงี้มื้อใดบ่ได้ก้อยพอดีได้ดอกแคมาก็ได้อั่วเลย
ฟักว่าสิลาบ บ่ได้ลาบตรงนี้ ปลาขาวกับแม่ว่าสิฟักไว้ดีเมื่อวาน
ปลาขาวก็ว่าสิลาบบ่ได้ลาบ
เมื่อวานซุ่มเมื่อวานแม่นะ
เอามาอั่ว
แม่เลยบ่ได้ฟักไว้แต่ ซัวเฮ็ดปลาร้าแล้วเลย บ่ สีอะไรก็เลยบ่เอา เฮ็ดปลาแดกซะ
เครื่องเขาน่ะพุ่นน่ะ
เครื่อง
ก็สิเบิ่งดูครับเครื่องเพิ่นจักยังเป็นหยังหลายยังบ่แล้ว
เกลือผักชีผักหอมอีหยังอีกค่ะ อันนี้แค่เครื่อง
ยิบๆย่อยๆติ
แค่เครื่องที่ต้องโขก ถ้าว่าเขาจะโขกใส่น้ำกันรสเนาะนี่ ตำเข้ากันกับเครื่องกับปลาเลยค่ะ
ตามไปกันครับ โอ้แดงดีไว้
หอมนี่ เอาแต่ใส่เนื้อปลาแล้วเด้อค่ะ ปลากายค่ะลงไป เนื้อปลากายนะคะ อันนี้ปลาขาวกับปลาสูตรค่ะรวมกัน
เนี่ยดีเลยเด้อ
เนี่ยดี
ปลาสูตรแกนพริก
โอ้เป็นระดับนะคะเบิ่ง เอาก็ตำให้เข้ากับเครื่องหมดใส่หมูน้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อคันคนเฮ็ดขายมันสิใส่เนื้อหมูน้ำอันนี้เอาเฮ็ดกินแบบ บ้านๆเขาเลยปลาล้วนๆใส่หมูก็แซ่บ บ่มีปลาก็เฮ็ดหมกหมูก็แซ่บเด้อพี่น้องห่อหมกหมูโลด
หมกหมู
มาแต่เฮามัก
ตำให้เข้ากันกันครับ
ตึงๆละ
เนื้อปลาตองนี่
ตองน่ะ ตำโดนบ่ได้ดิเหนียวเลยดิ
ให้เป็นเหนียวเป็นลูกชิ้นโลด
ซีโจโก้อยู่แล้ว
อ้าวตามนะครับ
มึงดูพี่น้องเนื้อ
เด็กบ่กินบ่แล้วครับปลาตอง
ขนาดโคกนักๆนะเนาะ
เข้ากันดีวะนี่
เอาปลาแดกใส่เกลือใส่บ่
เดี๋ยวเครื่องปรุงเขาก็บ่ได้ยากค่ะพี่น้อง
เกลือลงไป
เกลือ
ใส่หน่อยนึงเด้อ นั่นน่ะ
น้ำปลาร้าของเรานะคะ
เดี๋ยวต้มมาอีกที่มื้อนี้
เนียนหมดละ
เบิดนะครับ
ต้ม เข้า
ไปอีก
สิเป็นอั่วเค็มเด้
เค็มเนี่ยเขาแซ่บอีกไว้อยู่
แซ่บ
เค็มเนี่ยก็แซ่บ
พอ
สุดแม่
เอาลงไป
โขกแล้วแบบนี้ค่ะ เกลือผักอีกเด้
เกลือผักอีกเด้
เฮ็ดเนียนๆรสเด้อเถอะ
มันแน่นอยู่เลยเนี่ยพวกเนี้ยกูนะ
อั่วนะเฮ็ดสีใหญ่ๆรส
นึ่งจนโอ้ดึกจนบ่ขึ้นแล้วเนี่ย
เป็นไม่เป็นนะนี่โจโก้
เบิ่ง
โอ้
เป็นพี่น้อง
ปั้นนี่นะปั้นน้ำออก
อันนี้ทีนี้นี่อย่างก็ค่ะผักอีตูผักสีลาว ต้นหอม เนาะเอาก็ใส่เข้าไปหล่น
มาคนลงไปพอดีเลย
หล่นแล้ว
อื้อหือ
อาจจะต่ำกันสาวอันนี้ฐานนี่
โยนลงไปครับ เนี่ย
บ่ต้องย่านเพิ่นเละเด้อค่ะ สุดท้ายเพิ่นจะไปเป็นลูกชิ้น <laughs> อยู่ในห่ออยู่ในหยังก็
ในอั่วเขานี่
ในอั่วเขานี่แหละผู้ใดอยากใส่รสดีก็ใส่เด้อค่ะใส่ได้คือกันแต่ว่าบ้านไปเสริมบ่ค่อยเน้นกันเป็นอาหารแบบพื้นบ้านเขาน่ะสิใส่ตั้งแต่ปลาร้าเจ้าของโลด ต้องมาไปกินปลาร้าอันอื่นมันบ่ชินบ่แม่นเพิ่นบ่แซ่บดิใส่เข้ามาบ่ชินเนาะค่ะเฮาลึงปากเฮากับปลาร้าเจ้าของ
ใส่ย่างแล้ว มันเลย
แต่แซ่บอีหลีว่ะ
มันดูเอ้ยเข้ากันแล้วล่ะเนาะปั่นเนาะ
แม่น
พูดอ่ะ เนื้อ
แซ่ลงหัน
เอามีแต่สีม
สากกับแซ่ลง
สีมเนี่ย
เดี๋ยวสิซิมเนาะ
มาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งเนื้อปลาก่อนพูดอ่ะ เบิ่งโอ้โห
โอ้ใส่บ่นั่นบ่
ตักบ่อันตักบ่ขึ้นเลย โอ้ยทำนี่ก็ใหญ่เลยเด้อนี่เด้อ
ป้อนเขาเนาะอัน
มื้อหน้าคันแม่นได้ดอกแคมาน่ะพี่น้องรู้ปะเอาไปใส่มองปลาขาวน่ะเนาะมาฝากเนี่ย ปลาขาวกำลังลงตรงไอ้ตักมึงหวานนี่น่ะโอ้ว่าสิไปยามนั่นแล้วน่ะ
วันนี้เราไปยามแล้ว
บ่แม่นเราไปแล้วบ่
สามรอบพุ่นนี่
เขาบ่ต้องเอาใบตองห้องบ่แม่
บ่
โอ้เราขายขึ้นมาแล้วบ่เครื่องกระสอบ
บ้า
อืม
นั่นแหละ ปลาขาวที่ดิ
ปลาขาวล้วนๆ
ล้วนๆดิแต่ปลาขาว ปลาขาวน้อยปลาขาว
วังมันขึ้นน่ะเนาะแม่ เพิ่นไปจับเอาโลดนะพี่น้อง
วันเราให้มันหันเฮ็ดบ่ทัน เราตักให้สี่ถ้วยพุ่นน่ะ อันนี้เฮ็ดบ่ทันบัดเนี่ยแม่ค้าเฮ็ดปลาร้า
นี่เราเลือกกินนี่
นั่นแหละปลาขาวมีแต่ปลาขาว
บอกว่าเฮ็ดปลาแดกมาไว้งามๆเนาะ
บอกอยู่ บอกเขาอยู่แต่ว่า เพราะว่ามันอัน
เออคันดูแพ้ก็ได้เงินอยู่ดอกล่ะ เอาไปขายน้ำบ้านเฮาคนก็ซื้ออยู่ แดดดีอยู่เดิล่ะช่วงนี้ ปลาแห้งทุกสมบ่ได้เฮ็ดปีนี้ เอ้ยช่วงเนี่ย เบิ่งก่อน มาเบิ่งพี่น้องเนี่ยป้อนเขาลูกค่ะ อันนี้ปากลูก
ใส่หลายๆกันดอกแคสิบ่
ดอกแคสิบ่พอติ เคเหลืองจะมีรสชาติขมนะคะ
แต่เฮ็ดอั่วนี่แซ่บด้วยเนาะเครื่องเข้าไป
แกงก็อร่อยมาต้มออกเหมือนน้ำขี้เหล็กเนี่ยพี่น้อง ป้อนเขาลูก
ป้อนเขาลูก
ความขมกลับไปอยู่ในเนื้อปลาเวลาเฮาหมกเอามึงดูลูกออกเป็ดออกทั้งที
เอาซุปไหม เอาดอกแคไปซุปอีก
อยู่ในนี่ละ <laughs> เพิ่นเป็นก้อนดีว่าต้องย่างเพิ่นละลายออกหรอกพี่น้อง
ก้อนดีดีว่าเหนียวแถบมึงเนี่ย เอ้ย
ดอกแคเหมือนเขาก็สิเป็นตัดใบตองแล้วมาห่อคือข้าวต้มนี่แหละ
แม่น
คือส้มนี่แหละ
ไม่ย่อเฮาเด้ใบย่ออยู่หน้าประตูเฮาเด้
มันย้อกินอยู่บ้าน
กินได้ตัวเนาะ
ปลาก็กินได้คือกัน
นี่ย้อยอยู่หม้องเถียงนั้นน่ะเถียงนี่
เออนั่นน่ะเขียนก็มีใบย้อนั่น
ใบบักใหญ่พุ่นต้น
พุ่นแหละว่าแต่เพิ่นสิพอสั่นเหมือนโคกแล้วนะ
บ่พอจะ พอใหญ่
อ๋อใหญ่โลดพี่น้อง
อ๋อใหญ่ๆเลย
มาเด้อถามมากินอั่วเด้อค่ะปัดสุกออกมาแล้วโอ้ยเปิดขึ้นก็หอมละ
โอ้ยสิพอบ่ล่ะนี่เอาไปมา
โอ้ยบ่แม่นโคกนิดหน่อยเด้อ
สั่นใส่หลายแล้วยัน
แม่น บ่พอก็บ่เป็นหยังหนึ่งใส่ละมากินคุยกันกินกับน้ำกันน่ะพี่น้องกะแซ่บคือเก่า คนมักขม
โอ้ของเธอคือใหญ่
ใหญ่คนแล้วบ่พอดีอันนั้นดิมันบ่พอดีดอกก็บ่แซ่บ
เอาพับไป
มันสิใหญ่กว่าพุ่นดอกได้จังใด เด้พอดี
เนี่ยสมมติว่าเขาตุ่มเนี่ยพอดีแล้ว
ตึ๊บเด้ ท่วงกันซื่อๆดอก
มาครับ
เอาเขาคือเลี้ยงบ่งามไก่คนละทางแต่คุณแม่
ได้พอดีป่ะ
เพิ่นเอิ้นกล้องเขาหน่อยค่ะแม่เห็นปะทีแรกว่าบ่พอ <laughs> มาสุดท้ายแล้วดอกแคน่ะเหลือตั้งหลาย พุ่นน่ะพี่น้องมาเบิ่งด้วยเนี่ยเถอะ เอาถ่ายไปพี่น้องเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะงามบ่
มาพี่น้อง ฝาปิด
เรียบร้อยแล้วบัดเนี่ยค่ะ ไปนึ่งเด้อค่ะบัดเนี่ยพี่น้อง ไป เอาไปนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ นึ่งบึดเดียวนึงนะคะ อ่ะ ปิด เร่งแก๊สขึ้นกระสุกละ โอ้ พี่น้อง สุกแล้วค่ะ มึงดู อั่วเฮาค่ะ แต่แซ่บบ่พี่น้อง ไป ปิดแก๊สเลยบัดเนี่ย มาพี่น้องเด้อ บัดเดี๋ยวเด้อ มากินห่อหมกด้วยกันค่ะ เราจะมาเบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งกัน ความแซ่บ ความนัว ไม่ได้เอาซ่อนมา โอ้ เป็นน่ะพี่น้องมึงดู ปานลูกชิ้นอีหลีค่ะ
ลูกชิ้นละ ต้นลูกชิ้นละ ลูกชิ้นปลาละ
พาไปกินของกันพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะค่ะ เอาละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ พาพี่น้องมาเฮ็ดอั่วเนาะค่ะ อั่วดอกแค อั่วปลา มื้อนี้แซ่บๆ เอาสูตรมาฝากนะค่ะ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง แซ่บๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ